ตอนนี้เรามาอยู่ที่ถ้ำแก้วโกมลอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอน
เป็นถ้ำแร่แคลไซต์ใหญ่ติดหนึ่งในสามของโลก
และก็เป็นแห่งเดียวในประเทศไทยด้วย
เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
ตอนนี้เราอยู่บนรถสองแถวนะคะ เป็นรถบริการนำเที่ยวของชุมชนเพื่อที่กำลังจะขึ้นถ้ำแก้วโกมลค่ะ
ถ้ามาลงรถก็ ถึงรถปุ๊บแล้วก็ต้องมาลงทะเบียนแล้วก็มา วัดอุณหภูมินะครับแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ให้ล้างมือก่อนเข้าชมถ้ำนะครับจะมีเจ้าหน้าที่นำหนึ่งคนแล้วก็แจ้งนักท่องเที่ยวว่าให้เดินระยะห่างครับเว้นระยะห่างหนึ่งเมตรครับเจ้าหน้าที่ของเราก็ทางสาธารณสุขเขาจะมาตรวจ อี ที เค ให้ทุกอาทิตย์ครับ ห้องนี้บริเวณนี้จะเป็นห้องที่หนึ่งนะครับ ห้องที่หนึ่งนี่ จะไม่เป็นธรรมชาตินะครับเพราะว่าทางที่เราเดินเข้ามา เป็นการขุดเจาะเข้ามาโดยฝีมือมนุษย์นะครับที่เราเห็นสีขาวๆตรงนี้จะเป็นแร่แคนไซต์นะครับซึ่งเป็นหินปูนชนิดหนึ่งที่ไหลมากับน้ำนะครับติดผนังเป็นเหมือนลำธารนะครับเลยห้องที่หนึ่งนี้ตั้งชื่อว่าห้องพระไทยทานนะครับครับบริเวณนี้จะเป็นโถงที่สองนะครับชื่อว่าวิมานเมฆนะครับให้เราจินตนาการว่าเวลาเรามาอยู่ตรงนี้แล้วมองรอบๆเหมือนเราอยู่บนกลุ่มเมฆปุยเมฆอะไรประมาณนี้นะครับ ที่เราเห็นรอบๆตรงนี้ก็จะเป็นแร่แคนผลึกแร่แคนไซต์ทั้งหมดเลยนะครับ ครับชื่อตั้งชื่อห้องว่าเฉกหินมะพร้านนะครับอย่างบริเวณนี้นะครับเวลาเรามองเข้าไปเหมือนเรามองเข้าไปในป่านะครับให้เราจินตนาการว่าเป็นป่าหิมพานต์อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยแร่จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับเพราะว่าเพดานถ้ำตรงนี้จะมีความหนาแน่นของดินคล้ายๆดินเหนียวนะครับ จะเป็นห้องที่สี่นะครับชื่อห้องม่านผาแก้วนะครับม่านผาแก้วก็ไอ้ตรงตัวนี้นะครับมันเปรียบเสมือนม่านที่กั้นระหว่างห้องที่สี่กับห้องที่ห้าที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ที่เขาเขียนข้างล่างนะครับที่ป้ายบอกทางขึ้นมานะครับพิชิตพันโค้งสู่ถ้ำน้ำแข็งก็จะหมายถึงห้องนี้นะครับ ครับห้องนี้จะเป็นห้องที่ห้านะครับห้องสุดท้ายชื่อห้องเพลิดแพรวมณีบุปผานะครับจะเป็นห้องที่สวยที่สุดในบรรดาห้าห้องนะครับ ห้องนี้ไฮไลท์ห้องนี้ก็จะเป็นก้อนนี้นะครับซึ่งก้อนนี้เนี่ยน้ำจะหยดจากข้างบนลงมานะครับน้ำจะไม่หายนะครับ น้ำที่หยดมาแต่ละหยดก็จะมีแร่แคนไซต์ซึ่งเป็นหินปูนมากับน้ำนะครับ ก็เลยก่อตัวกันขึ้น นักธรณีเขาได้มาคำนวณน้ำแต่ละหยดนะครับก้อนนี้อายุประมาณห้าร้อยกว่าปีนะครับ ถ้าเราจะเดินทางมาเที่ยวชมถ้ำแก้วโกมลก็ใช้เส้นทางหนึ่งศูนย์แปดนะครับ จากไม่ว่าจากแม่สะเรียงจาก เชียงใหม่หรือว่าจากแม่ฮ่องสอนนะครับ ถ้ามาถึงแม่ลาน้อยก็ อาจจะมีป้ายบอกทางเข้ามาอีกประมาณสี่กิโลนะครับ ถึงถ้ำแก้วของเรานะครับ
วันนี้สวทแม่สะเรียงพามาเที่ยวถ้ำแบบ happy
โดยมาตรการ safety โควิด free safety